ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้นะครับ คลิปของเราจะมาพูดถึงเรื่องราวปาฏิหาริย์นะครับของพ่อปู่ ฤาษีตาไฟนะครับก็บอกเล่า90โดยนะครับกับผม นายบุญชูกมุตมาโนดลูกพ่อทำลงแม่ เฉลียวนะครับแต่ก็ขออนุญาตนะครับกราบเรียนไปยังเพื่อน FC ของผมนิดนึงนะครับว่า ท่านใดนะครับที่ไม่ได้มีความเชื่อถือเรื่องนี้ ก็ขอให้ท่านได้เลื่อนผ่านไปนะครับแล้วก็เรื่องราวเหล่านี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นครับโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับรู้รับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ เรื่องปาฏิหาริย์พ่อปู่ฤาษีตาไฟเนี่ยจริงๆแล้วเกิดขึ้นหลายครั้งหลายคราในชีวิตของผมครับที่ผมได้เป็นลูกศิษย์มานะครับ ก็ตอนนี้จะมาพูดถึง เรื่องของ รถยนต์ครับ คำว่ารถยนต์เนี่ยครับมันก็พาเราไปในจุดหมายจากที่หนึ่งไปถึงที่หนึ่ง แต่ระหว่างทางนะครับมันก็จะ บอกกับตัวเองเสมอว่าให้เดินทางไปและกลับ ให้ปลอดภัยครับ ในครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับว่าผม มีความจำเป็นนะครับจะต้องเดินทางไปประชุม ที่จังหวัดอุทัยธานีครับซึ่งบ้านผมนั้นอยู่ที่จังหวัดพะเยา นะครับระยะทางไปกลับนี่ก็ประมาณ 1,000 กว่ากิโลนะครับ ทีนี้ ก็เป็นอันที่ทราบกันดีนะครับว่าการเดินทางบนท้องถนนนั้น โอกาสที่เกิดอุบัติเหตุก็จะมีได้ตลอดเวลาครับ ก่อนออกเดินทางนั้นนะครับผมก็ได้ไปกราบ พ่อปู่นะครับซึ่งเราตั้งศาลเอาไว้ที่บ้านเรานะครับ ไปกราบท่านไปบอกท่านว่าเราขอเดินทางจากนี่ไปนี่ ให้เดินทางทั้งไปทั้งกลับนะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยพ้นจากอันตรายทางปวงแล้วก็การเดินทางไปนั้น ก็ขอให้พบแต่กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนะครับซึ่งการ เดินทางผมนั้นก็เป็นปกติก่อนที่จะเดินทางนะครับ ก็เลยมีการตรวจเช็ครถเอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่องให้ช่างในศูนย์เนี่ยเช็คให้นะครับก็คือเช็คให้ตามระยะทางนะครับผม การเดินทางของผมนะครับตอนที่ ไปเนี่ยนะครับก็ปกติดีครับแต่เราก็นึกในใจว่าก็ขอให้เราเนี่ย เดินทางด้วยความปลอดภัยเพราะเราเดินทางในช่วงเวลากลางคืนด้วยถ้าในกรณีที่รถมันเสียนะครับ ไปเสียกลางภูเขาก็ได้กินข้าวลิงแน่ๆครับแล้วก็ไม่รู้จะไปพักที่ไหนอยู่ยังไงนะครับ ระหว่างขากลับเนี่ยผมก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงเข้ามาในห้องโดยสารเป็นระยะระยะเป็นแต่ว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็ ไปกับน้องคนหนึ่งเขาก็บอกว่าพี่รู้สึกว่าเสียงมันแปลกๆผมก็คิดในใจว่า เราอยู่กลางค่ำกลางคืนนะแล้วก็ขับรถมันก็เปลี่ยวก็ตั้งจิตอธิษฐานครับถึง พ่อปู่ฤาษีตาไฟนะครับก็อย่างแรกก็เราเป็นคนพุทธก็ต้องนึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนแหละครับเป็นเสาหลักนะครับต่อมาเทพทางเลือกแล้วก็ผมก็เลือกนึกถึงพ่อปู่ฤาษีตาไฟครับ ขับรถมาเรื่อยๆครับจนกระทั่ง มาถึงบ้าน ด้วยความปลอดภัยครับ ก็เอารถจอดไว้ที่บ้านตึ้งเลยนะครับ ท่านเชื่อไหมครับหลังจากที่รถมาถึงบ้านแล้วรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งครับ ผมก็จะเอารถคันนี้ครับ เดินทางไปประชุม ปรากฏว่าอะไรไหมครับท่าน พอสตาร์ทปุ๊บแล้วก็เปิดแอร์แล้ววอร์มเครื่อง นับหนึ่งไม่ถึง20ครับท่านครับ เสียงสายพานมันดังลั่นไปหมดเลยครับเหมือนกับ มันแบบมันไม่สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้แล้วเสียงมันน่ากลัวมากวัง ครับ ผมก็เลยดับเครื่อง หลังจากนั้นผมก็ได้เชิญ ไปเรียกช่างนะครับอู่ประจำตัวเลยมา ก็มาดูพอเขามาดูปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าพี่ขับมาได้ยังไงสายพานขนาดนี้ พี่เดินทางจากไหนมาไหนเราบอกเราเดินทางจากอุทัยธานีมา โอ้โหพี่เป็นปาฏิหาริย์มากดีนะ สายพานไม่ขาดระหว่างทางหรือไม่ก็ทำให้เครื่องนี้เสียหายซึ่งถ้าเครื่องเสียหายเนี่ยรถรุ่นนี้นะครับถ้าเข้าสู่กระบวนการซ่อมแบบนี้เกิดจากสายพานที่ขาดเนี่ย ถ้าปล่อยไปเนี่ยอย่างน้อยค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 7-8 หมื่นโอ้โหเนี่ยครับ ก็เป็นปาฏิหาริย์นะครับที่ ผมได้ เจอมานะครับในระหว่างทางนั้นก็ระลึกนึกถึงเนาะ พ่อปู่ฤาษีตาไฟนะครับก็ได้ช่วย ให้ผมเนี่ยเดินทาง กลับบ้านมาโดยสวัสดิภาพอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับและยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายครับในชีวิตของผมที่จะมาบอกเล่า90นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่กรุณาได้ติดตามครับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามให้หน่อยครับแล้วก็กด กระดิ่งด้วยครับ ข้อมูลข่าวสารต่างๆจะไปถึงมือท่านเราจะมีเรื่องราวต่างๆครับในช่องเรามีหลากหลายว่ากันนะครับไม่ได้มีในคอนเทนต์เดียวนะครับไว้คอยเสิร์ฟไปอย่างท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ